สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ AIS Play ครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขัน เกมเริ่มนะครับอยุธยายูไนเต็ดครับในชุดเสื้อสีน้ำเงินคาดดำครับเขี่ยเองครับปรัชญาจะฝากที่เกอร์ซันไม่ได้ครับ บอลคืนไปถึงวันหลุดวันหลุดโอ้โห
อืม
ดูเลย
บอลดูง่ายๆครับไม่น่าจะเสียนะครับจังหวะนี้คืนไปก็ไม่มีอะไรครับภูมิชนกแต่ว่าจังหวะจับบอลเนี่ยครับนี่ครับโอ้จะเปิดแล้วก็ช้าไปครับ
ให้เกอร์ซันจับได้ยิงขวาลูกนี้ครับจะมุดเสาแรกครับแต่ว่าดิโก้ซานโตสยึกยักอยู่เปิด
อื ม
มาอย่าเสียอิสลามียิงลูกนี้กิติพงศ์ปัดเซฟซ้ำอีกทีก็ยังติดครับล็อก
เอ้า
แหมล็อกแล้วหลักไม่ดีแต่ยังวนกลับมาได้ใหม่ โยกหนีกิติชัยครับเกอร์ซันยิงยัดโอ้โห
โอ้โห
ชนคาน ก่อนนี่ โอ้ยเสียบเข้าไปลูกนี้ไม่เจอบอลเลยครับ อ้าวแล้วศาสนพงศ์นี่เพิ่งเหลืองไปนะครับเนี่ย
โอ้โห ดีโก้ บาดันก้า มาลาบอกว่าไม่มีอะไร
ตัวโอ้กระเป๋าหลังครับไปเลยครับ
อืมครับโดนใบแดงโดยตรงเลยนะครับ
นี้เอ้ายังล็อกหนียิงซ้ายครับกิตพรมเอาบอลทะลักไปเข้าทางคอลาโดยิงลูกนี้โอ้โหตุงเลยครับตีเสมอครับอยุธยานาทีแปดสิบห้าครับ
ตรงนั้นพอดีครับรายงานสจวตอยู่ห่างไปครับตามที่สไลด์แต่ไม่ทันครับ
ไปถึงด้วยครับ จากกิจแทงต่อ ไคเกเลเมส ข้างในมีคอลาโดกับเดียโก้นะครับเปิดเข้ามาเสาสองโอ้ตวัดกลับมาหน้ากองไขโทษยิงขวาลูกนี้ครับโอ้โห
โอ้โห
ยาเซียอิสลามีครับแซงนะครับอยุธยา
มาลูกนี้ครับเปาโลคอลาโดครับจักรยานอากาศกลับหลังมาให้ครับโอ้โหแล้วมาเข้าทาง ยาเซียอิสลามีอยู่ตรงนั้นพอดีครับวิ่งสวนเข้าไปเลยครับกดเต็มข้อเท้า ก็เป็นอยุธยาครับที่บุกมาชนะพลังการ เอฟ ซี อย่างสนุกนะครับสองประตูต่อหนึ่งโดยเจ้าถิ่นครับ